ท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ต้องการตัวปั๊มลมนะครับเอาไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ด้วยนะครับผมก็จะแนะนำตัวนี้นะครับก็จะเป็นปั๊มลมขนาดเล็กนะครับที่ใช้แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ใน U-box ของมอเตอร์ไซค์ของเราได้เลยนะครับ ยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ออโต้นะครับยิ่งเหมาะเลยนะครับเพราะว่าจะมี U-box ขนาดใหญ่นะครับก็ใส่ตัวปั๊มลมตัวนี้ได้เลยนะครับโดยไม่เปลืองพื้นที่สักเท่าไหร่นะครับก็เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ วิธีใช้งานตัวเครื่องนะครับก็กดที่ตัวปุ่ม R นะครับก็จะมีจอสถานะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนหน่วยวัดนะครับก็จะมีหน่วยวัดต่างๆที่เป็นมาตรฐานนะครับแต่ที่แนะนำให้ใช้ก็จะเป็น พี เอส ไอ นะครับ ส่วนตัวปุ่มบวกลมนะครับก็จะเป็นการตั้งแรงดันลมนะครับว่าเราจะเติมลมยางเนี่ยกี่ปอนด์กี่ พี เอส ไอ นะครับก็ตั้งได้เลยนะครับพอตัวเครื่องเนี่ยเติมลมจนถึงแรงดันที่เราตั้งไว้นะครับเครื่องก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ พอเราตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วนะครับก็เอาตัวปั๊มลมเนี่ยมาใส่กับจุกลมของมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มสีส้มนะครับเครื่องก็จะเริ่มเติมลมเข้าไปในยางแล้วนะครับแล้วก็รอสักครู่ พอแรงดันได้ตามที่เราตั้งไว้นะครับเครื่องก็จะตัดการทำงานนะครับแค่นี้การเติมลมก็เสร็จแล้วนะครับ